ในงานเปิดตัวสมาร์ทโฟน Redmi K60 Series วันนั้นที่จีน ใช่ว่าทาง Redmi จะเปิดมาเพียงรุ่นเดียวเท่านั้นนะครับ ยังมีสมาร์ทโฟนรุ่นระดับกลาง อุปกรณ์ IoT ต่างๆ หลากหลายเลย และมีมือถือรุ่นระดับล่างอีกหนึ่งรุ่น นั่นก็คือ Redmi 12C ซึ่งเป็นมือถือรุ่นราคาประหยัดนะครับของทางค่าย แต่ถ้าเป็นมือถือจาก Redmi แล้ว แม้ว่าราคาจะถูกแค่ไหนก็ตาม เขาก็ยังคงอัดสเปคมาให้เราแบบคุ้มค่าเหมือนเดิมไม่ต้องห่วงอยู่แล้ว กับจุดเด่นนะครับ หน้าจอขนาดใหญ่ 6.71 นิ้ว แบตเตอรี่ 5,000 มิลลิแอมป์ CPU Helio G85 กล้องหลังความละเอียด 50 ล้านพิกเซล แม้ว่ารอบนี้อาจจะมีการ downgrade สเปคลงบ้างจาก Redmi 14 รุ่นก่อนหน้านี้หลายเรื่องเลย แต่ถ้าราคาเริ่มต้นเพียงแค่ 3,490 บาท ได้สเปคมาขนาดนี้เทียบกับมือถือค่ายอื่น ยังไงก็คุ้มค่ากว่าอยู่ดีนะครับ ทางด้านฮาร์ดแวร์ ถ้าไม่เทียบกับมือถือค่ายตัวเอง ส่วนสเปคและรายละเอียดอื่นๆของ Redmi 12C เปิดตัวมาใหม่ในครั้งนี้ จะมีอะไรที่น่าสนใจ มีอะไรที่ต่างไปจากรุ่นเดิมบ้าง เพื่อเป็นการไม่เสียเวลา เดี๋ยวเรามาฟังสรุปทั้งหมดในคลิปนี้พร้อมกันเลย สิ่งแรกที่น่าสนใจมากนะครับ จะเป็นเรื่องของกล้องถ่ายรูปด้านหลัง เนื่องจากเขามีการนำเอากล้องความละเอียด 50 ล้านพิกเซล มาใช้งานในมือถือราคา 3,000 กว่าบาทแล้วในปัจจุบันนี้ แต่ขอย้ำว่าความละเอียดสูงไม่ได้แปลว่าคุณภาพของภาพถ่ายจะออกมาดีกว่า มือถือที่มีกล้องความละเอียดต่ำเสมอไป เพราะมันมีองค์ประกอบหลายอย่างมากๆนะครับ อย่างเช่น ขนาดเซ็นเซอร์ ซอฟต์แวร์ และอื่นๆ แต่การมีกล้องความละเอียด 50 ล้านพิกเซลในมือถือรุ่นนี้ ก็จะส่งผลดีในเรื่องของการถ่ายภาพ เวลาเราถ่ายภาพออกมา แล้วอยากจะขยายหรือว่าซูมภาพนะครับ มันจะทำได้ละเอียดมากขึ้น การถ่ายภาพได้รับการปรับปรุงใหม่ ให้สามารถถ่ายภาพได้เร็วขึ้นจากเดิมนะครับ ประมาณ 30% และพรีวิวภาพเร็วขึ้นอีก 50% ฟีเจอร์ถ่ายภาพต่างๆของมือถือรุ่นนี้ อาจจะไม่ค่อยมีลูกเล่นอะไรเยอะมาก ส่วนใหญ่ก็จะเป็นฟีเจอร์แบบที่มีในมือถือทั่วไป เนื่องจากมันเป็นสมาร์ทโฟนราคาประหยัดนะครับ โหมดสำคัญเลยที่มีให้ใช้งานก็จะมีอย่างเช่น HDR Mode Night Mode และ Portrait Mode ประมาณนี้ โดยกล้องหลังของ Redmi 12C จะมีอยู่ด้วยกันทั้งหมด 2 ตัวนะครับ เป็นกล้องหลักความละเอียด 50 ล้านพิกเซล กล้องตัวที่ 2 ทาง Redmi เขาไม่ได้มีการบอกไว้ว่าเป็นกล้องอะไร แต่คาดเดาว่าน่าจะเป็นกล้อง Depth Sensor นะครับ แบบที่เคยมีใน Redmi 14 รุ่นก่อนหน้านี้ ส่วนกล้องด้านหน้าให้มาที่ความละเอียด 5 ล้านพิกเซล หน่วยประมวลผลคาดไว้ไม่มีผิดเลยนะครับ ขึ้นชื่อว่า Redmi แล้ว แม้ราคาจะถูกแค่ไหนก็ตาม สเปคเขาจัดเต็มอยู่แล้ว ได้มาเป็น CPU Helio G85 ขนาดชิปนะครับ 12 นาโนเมตร ซึ่งเป็น CPU ตระกูลที่ทางค่าย MediaTek เขาออกแบบมาเพื่อมือถือสาย gaming โดยเฉพาะ มีการเพิ่ม speed clock GPU นะครับเป็น 1 GHz เพื่อให้รองรับการเล่นเกมดีขึ้น ถึงแม้ว่า CPU รุ่นนี้อาจจะไม่ใช่ตัวใหม่มาก เปิดตัวมาตั้งแต่ปี 2020 ประมาณ 2 ปีกว่า แต่เมื่อมันมาอยู่ในมือถือราคา 3,000 กว่าบาท เลยเป็นจุดที่น่าสนใจมากๆนะครับ เพราะ CPU รุ่นนี้ส่วนใหญ่จะอยู่ในมือถือราคา 4,000 ถึง 5,000 บาท หรือแพงกว่านี้ก็มีเช่นเดียวกัน Redmi 10C รุ่นก่อนหน้าจะใช้เป็น CPU Snapdragon 680 ขนาดชิปนะครับ 6 นาโนเมตร ซึ่งประสิทธิภาพของทั้ง 2 รุ่นนี้ค่อนข้างจะใกล้เคียงกันมากๆนะครับ ต่างกันตรงขนาดชิป Snapdragon มีขนาดที่เล็กกว่า แต่สถาปัตยกรรม CPU Cortex A75 ของ Helio G85 ใหม่กว่า และ GPU ของทั้ง 2 รุ่นนี้จะใช้คนละแบบกัน และมีการเพิ่มขนาดขึ้นนะครับ สูงสุดที่ 6 GB จากเดิม 4 GB เทคโนโลยี LPDDR4X ส่วนที่เก็บข้อมูลรุ่นใหม่จะถูก downgrade ลง ใช้เทคโนโลยีแบบเก่า eMMC 5.1 ในขนาดรุ่นก่อนจะใช้เป็นแบบ UFS 2.2 ความจุสูงสุดเท่าเดิมนะครับ 128 กิก จอแสดงผลทาง Redmi เขาให้หน้าจอมาขนาดใหญ่เลยทีเดียวนะครับ กับขนาดของจออยู่ที่ 6.71 นิ้ว เพื่อใช้สำหรับด้าน Entertainment โดยเฉพาะ จะเป็นหน้าจอแบบติ่งหยดน้ำนะครับ แบบมือถือรุ่นเก่า ความละเอียดระดับ HD+ ความสว่างจอ 500 nit คอนทราสต์จอ 1,500 ต่อ 1 ส่วนระบบเสียงคงไม่มีใครหวังขนาดว่าจะต้องให้มาเป็นลำโพงคู่สเตอริโอนะครับ ราคาถูกขนาดนี้ได้มาเป็นลำโพง 1 ตัว แต่เขาจะเลือกใช้ลำโพงแบบ 1217 Speaker ซึ่งเป็นลำโพงที่สามารถขับเสียงออกมาได้ดังกว่าลำโพงแบบทั่วๆไป แบตเตอรี่ถือว่าเป็นอีกจุดเด่นหนึ่งที่ทาง Redmi นำมาเป็นจุดขายเช่นกันนะครับ กับความจุขนาดใหญ่ 5,000 มิลลิแอมป์โดยทาง Redmi เคลมไว้ว่าแบตเตอรี่ของ Redmi 12C จะสามารถใช้งานในด้านของการฟังเพลงได้ยาวนานสูงสุดถึง 5.89 วัน สามารถดูวิดีโอได้นะครับ 20 ชั่วโมง ใช้สำหรับการโทรได้ 34 ชั่วโมง แต่ระบบชาร์จไฟของมือถือรุ่นนี้จะถูกตัดระบบชาร์จเร็วออกไป ต่างจากรุ่นก่อนหน้านะครับ จะรองรับชาร์จเร็วกำลังไฟ 18 วัตต์ แต่ในรุ่นใหม่นี้จะรองรับการชาร์จไฟแบบธรรมดาสูงสุด 10 วัตต์เท่านั้น ดีไซน์เครื่อง Redmi 12C รูปร่างหน้าตาจะมีการออกแบบที่ค่อนข้างมีความพาสเทลมากๆนะครับ สีสันสดใสน่ารัก ด้านหลังเครื่องจะมีการปรับเปลี่ยนดีไซน์เล็กน้อยจากรุ่นก่อนหน้า ตรงโมดูลกล้องจากเดิมจะเป็นแผงสีดำทั้งหมดนะครับ รอบนี้มีการลดแผงสีดำให้มีขนาดเล็กลง ครอบคลุมเฉพาะบริเวณกล้องหลังเท่านั้น ปุ่มสแกนลายนิ้วมือยังคงอยู่ตำแหน่งเดิมและโลโก้มีการเพิ่มลายขวางบริเวณด้านหลังเครื่อง ตัวนี้จะมีคุณสมบัติอีกอย่างคือ สามารถป้องกันการลื่นได้เวลาจับมือถือ มีคุณสมบัติป้องกันน้ำกระเซ็น หรือน้ำสาดโดนเครื่องนะครับ ระดับเบื้องต้นเท่านั้น มีสีตัวเครื่องที่วางจำหน่ายอยู่ด้วยกันทั้งหมด 4 สี ประกอบด้วยสีเขียว สีดำ สีน้ำเงิน และสีม่วง ความบางเครื่องนะครับอยู่ที่ 8.77 มิลลิเมตร น้ำหนักเครื่อง 192 กรัม ระบบการเชื่อมต่อมือถือรุ่นนี้นะครับจะรองรับการใช้งาน 4G ใส่ได้ 2 ซิม สามารถเพิ่มหน่วยความจำภายนอกได้ผ่าน Micro SD card รองรับ Wi-Fi 5 GHz นะครับ Bluetooth เวอร์ชัน5.1 ระบบบริการ Android เวอร์ชัน12 ครอบทับด้วย MIUI 13 มีช่องเสียบแจ็คหูฟัง 3.5 มิลลิเมตร แต่พอร์ตชาร์จแบตของมือถือรุ่นนี้ จะมีการเปลี่ยนพอร์ตชาร์จไฟใหม่นะครับจากรุ่นก่อนที่อัปเกรดมาเป็น USB Type C แล้ว แต่พอมาในรุ่นใหม่นี้มีการเปลี่ยนกลับไปใช้พอร์ต Micro USB รุ่นเก่าเหมือนเดิม ซึ่งไม่ควรจะมีได้แล้วในปี 2023 ทั้งหมดจะเป็นการสรุปสเปคคร่าวๆของ Redmi 12C เปิดตัวที่จีน ถือว่าเป็นมือถือรุ่นราคาประหยัดที่น่าสนใจมากๆนะครับสำหรับใครมีงบประมาณจำกัดจริงๆ แล้วอยากได้มือถือราคาถูก แต่สเปคยังคงให้มาจัดเต็มเหมือนเดิม แม้จะถูก downgrade สเปคไปบ้างหลายอย่างนะครับถ้าเทียบกับรุ่นที่ผ่านมา แต่ราคาของรุ่นใหม่จะถูกกว่ารุ่นก่อนหน้านี้อยู่นิดหน่อยเช่นกัน แต่ก็ไม่ได้ต่างกันมากเท่าไหร่ ดังนั้นหากว่ายังใช้ Redmi 10C อยู่แล้วไม่มีปัญหาอะไร ส่วนตัวผมมองว่าไม่จำเป็นจะต้องซื้อใหม่นะครับ หรือถ้าใครไม่อยากจะรอรุ่น Redmi 12C ก็สามารถซื้อ Redmi 10C ตอนนี้ได้เลย มีขายในไทยเรียบร้อย สเปคดีกว่ารุ่นใหม่อีกนะครับ ราคาก็ไม่ได้ต่างกันมาก ถ้ารุ่น Redmi 12C เข้ามาขายในไทย ผมว่าคงไม่ต่างกันเกิน 1,000 บาท ถามว่ามีโอกาสขายในไทยไหม ถือว่ามีโอกาสค่อนข้างสูงมากนะครับ เนื่องจากปกติมือถือในซีรีส์นี้ก็มีการวางขายในไทยอยู่แล้ว ถ้าไม่เข้ามาหรืออาจจะต้องรอนานอีก อย่างที่ผมบอกก่อนหน้านี้ ซื้อ Redmi 10C ไปเลยคุ้มกว่า ส่วนราคาวางขายในจีนเป็นยังไงบ้างนะครับ แบ่งออกเป็นกี่รุ่น การวางขาย Redmi 12C จะแบ่งออกเป็นด้วยกันทั้งหมด 3 รุ่นนะครับ ตัวเริ่มต้น แรม 4 GB หน่วยความจำ 64 GB ราคาประมาณ 3,490 บาท แรม 4 GB หน่วยความจำ 128 GB 3,990 บาท และรุ่นสูงสุดนะครับ แรม 6 GB หน่วยความจำ 128 GB ราคา 4,490 บาท เพื่อนๆ คนไหนที่ดูคลิปนี้จบแล้ว หากว่าคุณชอบในการนำเสนอข้อมูลของผม เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป และคอยติดตามอัปเดตข่าวสารข้อมูลสมาร์ทโฟนต่างๆ อย่าลืมนะครับที่จะกด Subscribe ติดตามกันด้วย วันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ